สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานไม่ได้เก็บนะคะ เห็ดฟางจาก กากข้าวโพดนะคะ เก็บเมื่อรืน วันเมื่อรืนก่อนนั้น ลงคลิปให้ดูแล้วนะคะ แต่เมื่อวานไปไถนาไม่ได้เก็บวันนี้ก็เลย แวะมาดูนะคะ โอ้ย ว่าจะมาเก็บเมื่อวานเย็น แต่ว่า พอดีไถนากลับมามืดเลย เหนื่อยมากก็เลยไม่ได้มาเก็บสองดอกนี้ก็เลย กลายเป็นเห็ดเถ้าไปเลย นะคะ เถ้ามากเลย แต่แบบนี้นี่เราเอาไปอบซอสอร่อยนะคะ อร่อยหมดเลยขอให้เป็นเห็ดฟาง นะคะใหญ่อยู่แต่ว่าท้องแดงแล้วนะคะนี่ ท้องแดงแล้ว เดี๋ยว ยังไงดีแวะมาดูนึกว่าน้องจะไม่โตไม่ได้เอาอุปกรณ์เอาถังอะไรมาเลยนะคะ โอเคนะคะสวยเลย เนี่ยค่ะถ้าเป็นไซส์แบบนี้ลูกค้าก็ชอบ น้ำหนักดีด้วยนะคะ เมื่อวานไม่ได้มาเก็บนะคะ มาดูกันนะคะเพิ่งจะเปิด โอ้โห สวยจังเลย โอ้โห โอ้โห นะคะเยอะแยะเลยเดี๋ยว จะเอาอะไรใส่ดีเนี่ย หาถุง โอเคนะคะ เห็ดฟางฤดูร้อนจากกากข้าวโพด เก็บครั้งที่สามนะคะ เก็บวันที่สามเป็นวันเก็บ นู่นค่ะ ไปดูอีก นะคะเปิดก่อน แดดร้อนมากเลยตอนนี้ นี่ เปิดก่อนตอนนี้เปิดฝั่งเดียวนะคะฝั่งนู้นยังไม่ได้เปิด โอ้โห ขึ้นก่อนนะคะว้ายน้องจะหักไหม น้องจะหักไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ว้าว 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 เยอะเลยค่ะ สวยเลยนะคะ ดกมาก ชุดนี้เชื้อดีนะคะ ชุดนี้ออกดกมากเลย แปลงนี้ อันนี้แปลงนี้ใส่เชื้อ หก แพ็คนะคะ อัดเต็มคาราเบลเลย <laughs> ใส่เชื้อหกแพ็ค นะคะ ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบล็อกนะคะ ยัดเชื้อลงไปหกแพ็ค อย่างเยอะ พอดีอุปกรณ์เพาะนะคะ วัสดุเพาะมีน้อย ขี้เกียจเพาะบ่อย อยากให้ออกยาวออกเยอะ ออกนานก็เลย อ่ะ ยัดไปเลย หกแพ็ค แพ็คหนึ่งมีสิบสองก้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านนี้กัน เนาะ เปิดพร้อมๆกันเลยค่ะ อ๋อ มันแบบ เปิดยากนิดนึง เคล็ดลับง่ายๆเลยฤดูร้อนเนี่ยนะคะ เห็นไหม สังเกตดูผ้ายางนะคะ เป็นรูพุนเลย ฤดูร้อนไม่ต้องไปปิดให้มันมากนะคะ ไม่ต้องไปปิดให้มันมิดให้มันเยอะเกิน โอ๊ย กลัวอุณหภูมิจะไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้ นะคะ ผ้ายางเก่าๆนี่ใช้ดีมากเลยค่ะ เห็นไหม ขาด ขาดกระจุยกระจายแบบนี้ อากาศเขาได้ระบายไงคะ แบบนี้นะ ช่วงฤดูร้อนใช้แบบนี้เลย อย่าไปทิ้งค่ะผ้ายาง ฤดูร้อนใช้ผ้ายางแบบนี้เลยนะคะ เขามีรูระบาย ระบายความร้อนออก แบบว่าบางทีเราไม่ได้สอดท่อเลยนะ เห็นผ้ายางขาดขาดเก่าๆ เอาทิ้งไปไม่ดี ไม่ใช่นะคะ บางคนเขาคิดแบบนั้น แต่ทางนี้นี่คือใช้ไปเลย มันมีรูระบายอากาศนะคะ ไม่ต้องได้สอดท่อเนาะ อ๋อ ตรงหัวนี่ นะคะ อันนี้ดอก เล็กๆ ตะมุตะมี่ นะคะ เป็นบางจุด โอ้ อันนี้มันไม่ตั้งทีเชียว เออ อ่า มาดูค่ะ ด้านในก็ออกนะคะ นี่ เปิดพร้อมกันเลย ว้าว นี่ไง โอ้ เยอะแยะเลยค่ะ เยอะแยะเลย ฝั่งนี้ จะจับเม็ดมา แบบ ยังน้อยกว่าฝั่งนู้นนะคะ โอ้นี่ไง มาเพิ่มละ วันก่อนฝั่งนี้เยอะเก็บไปเยอะ นี่ไง ดอกขาวสวยดีนะคะ วันก่อนที่เก็บไปบอกว่าจะเก็บไปเขี่ยเชื้อนะคะเขี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ เขี่ยเพิ่มอีกสี่ขวดนะคะ นี่ มีสี่แปลงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะ ขอตัวเก็บเห็ดก่อน ลักษณะแปลงนะคะ โอเค แวะมาอัปเดตให้ชมค่ะร้อนมาก <laughs> แต่ว่าลมก็พัดเย็นอยู่โอเคค่ะ ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนไว้ มีอะไร ที่แบบจะเพาะเห็ดได้สวยๆเดี๋ยวมาแบ่งปันนะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ